อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับมากับรถ Benz E สามร้อย นะครับ bluetech นะครับ hybrid นะครับ วันนี้ลูกค้ามาเลือกใช้บริการติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ กับเรานะครับ นี่นะครับ สีที่ลูกค้าเลือกนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเดินด้ายทองนะครับ ในส่วนของแผ่นด้านท้ายนี่ใหญ่ๆเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ ปิดครบเข้าเหลี่ยมเข้ามุมเลยนะ ทุกจุดแนบสนิทหมดนะครับ ส่วนต่อมานะครับในส่วนของแถวที่สองนี่นะครับ ตัดเย็บเป็นผืนใหญ่เต็มๆเลยนะครับคานกลางเย็บเป็นชิ้นเดียวใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะแน่นๆเลยนะเต็มๆเลยนะ เพิ่มความหรูหราให้กับภายในขึ้นมาได้เยอะเลยนะนะครับ ปิดขอบปิดข้างขึ้นมาสูงๆเลย บางรองนุ่มรองน่องนะครับ cover ครบๆอย่างนี้เลยนะครับ สีดำเดินด้ายทองนี่กับรถยุโรปนี่ต้องบอกเลยว่าเข้ากันจริงๆนะนะครับ ดูหรูหรา ดูพรีเมียมมากๆ ในส่วนของคนนั่งด้านข้างนะครับ ในส่วนของเว้าช่องที่เป็นตะแกรงใส่ของก็ตัดเว้าเว้นหลบไว้ให้นะครับ ข้างในนี่สอดขึ้นขึ้นขอบขึ้นข้างนะครับ วางเท้ายันลึกเข้าไปลึกสุดซอยอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆนะ สีดำเดินด้ายทองหรูขึ้นมาเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของฝั่งด้านหลังคนขับกัน ก็ย้ำกันนะครับว่าพรม QJ เนี่ยทำจากหนัง พี ยู แต่ทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิลนะครับ ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟนะครับ สินค้าของ QJ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีรองรับกับรถทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์นะครับ สินค้าแท้ของ QJ นะฮะในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีแผ่นรีดร้อนตัวนี้นะครับ เป็นหัวหมุดสัญลักษณ์ของ QJ อย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวลิ้นนะฮะนี่นะฮะจะมีหัวหมุดสัญลักษณ์ของ QJ สีทองอย่างนี้นะครับ ฝั่งของคนขับจะเว้นหลบช่องต่างๆ อย่างนี้ สอดลึกสุดอย่างนี้ ไม่เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งไม่มีค้ำนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ รถสวยนะครับ หาที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะแต่งให้สวยอย่างเงี้ยต้องมาหาเรานะครับ FN Auto Car โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอเคนะครับ ไว้เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ มาชมกันใหม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย คราวนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ